สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่ร้าน Corner นะครับ เพจเรา Corner Football Shop นะ ตอนนี้ร้านปิดละ แต่ว่าวันนี้มีของเข้าใหม่เพียบเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆหาตัวไหนอยู่นะครับ ก็จะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ เนี่ยครับ ตัวแรกครับ อยากนำเสนอนะ Tempo สิบ ครับ ตัวนี้จะเป็น Tempo Legend สิบ นะครับ ตัว Academy ปุ่ม เอช จี เนาะ นี่ครับ ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยปุ่ม เอช จี ในบ้านเรา ผมว่าไม่ค่อยนิยมนะ ด้วยความที่ดีไซน์มันอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ ดูเป็นแบบปุ่มหนาๆใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าทุกวันเนี่ยบ้านเราอะหญ้าเทียมสนามหญ้าเทียมมันเยอะ แล้วเตะใส่ เอฟ จี มันก็บางทีมันหักง่ายนะ ช่วงนี้ปุ่ม เอช จี ก็ขายดีมากนะครับ นี่ครับ เราก็จะมีสีดำด้วยตัว Tempo สีดำกับสีขาวเมื่อสักครู่นะครับ ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ช่วงแรกๆที่ผมขายเนี่ยก็ เอช จี ขายไม่ค่อยได้เลยนะครับ แต่หลังๆมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะถามหาปุ่ม เอช จี กันเยอะ บอกว่าใช้เตะหญ้าเทียมอยากได้เตะหญ้าดินทนๆ เอ้ยสนามดินทนๆนะครับ เนี่ยครับพวก Tempo ตัวเก่าๆก็มีครับ Tempo เก้า นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นพวก Zoom Vapor สิบห้า ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อป ตัวรองท็อป เอช จี เนี่ยอยู่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ปุ่ม เอฟ จี ก็มีนี่ครับ ปุ่ม เอฟ จี นี่ก็ถ้าเป็นหญ้าเทียมที่คุณภาพดีๆหน่อยแบบมีหญ้าสูงหรือสนามมันออกนุ่มๆครับ ก็จะเตะสนุกนะ หรือใครมีเตะหญ้าจริงด้วยหญ้าเทียมด้วยก็ F เอฟ จี ก็น่าสนใจครับ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันบ้าง วันนี้มีพวก เอซิก นะครับ เอซิก ตัวนี้เป็น เอซิก ดี เอส Lite นะครับ ตัวคลับนะครับ ก็จะเป็นตัวเบสิก หรือเรียกกันง่ายๆก็รองบวยครับ พวก เอซิก เนี่ยข้อดีของเขาคือ ผมว่าปุ่มมันค่อนข้างทนนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มกลม เนี่ย พวกนี้ก็จะเตะหญ้าเทียมนะครับ หญ้าเทียมก็ดี หรือหญ้าจริงก็ได้ให้ให้นึกให้นึกคล้ายๆเป็นแบบ เราดูพวกสนามเจลีกอะครับ เขาก็ใช้พวกนี้กันเยอะ พวกมิซูโน่ เอซิก เนี่ย จริงๆมันก็เตะหญ้าจริงได้นะพวกนี้ ต้องลองนะครับ แล้วก็เท้าบานใส่ได้ฮะใส่ดีเลยตัวนี้ ตัวนี้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทจะมีอยู่สองสีนะครับ นี่ ตัวท็อปผมก็จะมีเป็น อันเตรซ่านะครับ ของของ เอซิก ตัวนี้จะเป็นหนังแท้หนังจิงโจ้ครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ดูมิซูโน่กันบ้างครับ มิซูโน่ gen ใหม่นี้ก็จะเป็น สีมันจะเป็นโทนดำทองนะครับนี่ตัวนี้ โมนาชิด้านีโอครับ ตัวนี้ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท จะมีปุ่ม เอฟ จี นะครับ แล้วก็ จะมีเป็น นี่ครับ พวกนี้หน้าเท้ากว้างก็ใส่ได้ครับสบาย ก็จะมีปุ่ม เอ จี มาด้วยนะครับนี่ เอ จี นี่อยู่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะแพงกว่า หนึ่งร้อย นะครับ หรือใครชอบเป็นทรง โมเรเลียนะครับ โมเรเลียครับ ตัวนี้อยู่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับ มันก็จะมีพวกรองท็อปด้วยเนี่ย รองท็อป upper เขาเป็นหนังจิงโจ้นะครับ ตัวนี้ผมลดเหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่เป็นเนี่ยครับ โมเรเลีย Neo สี่ Pro ครับ รุ่น รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นสี่ รุ่นล่าสุด ตัวนี้ก็ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ใครอยากได้แบบ ตัวท็อปเลยก็นี่ครับ เบต้า นี่ครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตัวเบต้าเนี่ยจะเป็นแบบ น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ใส่กระชับเท้า ที่มันพิเศษคือคนเท้ากว้างก็จะใส่ได้นะครับ ใครอยากได้รองเท้าเบาๆนะ ก็จะเป็น แนะนำรุ่นนี้ครับ นี่ครับ อัลฟา มิซูโน่ อัลฟา นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Elite นี่ ที่ผมพาดูนี่เป็นตัวเวียดนามทั้งหมดนะครับ ยังไม่ได้ไปถึง Japan นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปครับ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท นี่ค่อนข้างเบาเลยนะครับนี่ แล้วก็มันจะไม่ใช่หนังแท้นะ ตัวนี้เป็น หนังสังเคราะห์นะครับ แต่ว่าค่อนข้างเบาเลย เบามากๆ ครับตัวเดียวกัน ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ใครสนใจก็สอบถามเรามีหน้าร้านด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ร้านปิดเพราะว่าผมถ้ามาถ่ายตอน ร้านเปิดจะไม่ค่อยสะดวกลูกค้าจะเข้าตลอดนะครับ ก็จะเปิด สิบโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มนะครับ เราไปดูโซนอื่นกันบ้างนะครับ มาดูพูม่ามีพูม่าเข้าใหม่ด้วย ตัวนี้เป็น Puma Ultra Play เอช จี นะครับ ปุ่ม เอช จี นี่เป็นตัวเริ่มต้นครับ ราคาเบาๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เนี่ยใครอยากหาสตั๊ดลองลองใส่เล่นนะครับ ลอง อยากออกกำลังกายก็ พวกนี้ก็ได้ครับ ไม่ต้องซื้อแพงมาก Puma Feature Z นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว สามจุดสอง ก็จะเป็นตัวรองบวยนะครับ ปุ่ม เอช จี ครับ คือตอนนี้ปุ่ม เอช จี ในบ้านเรามันก็จะ เหมือนคนหันมาใช้กันเยอะครับ เพราะว่ามันมัน มันทนด้วยซื้อครั้งเดียวก็จะใช้ได้ยาวๆนะครับ บางที เอฟ จี คนน้ำหนักเยอะไปใส่มันก็ บางทีมันพังเร็วนะครับ เจอสนามหญ้าเทียมแข็งๆหน่อยก็พัง แต่ว่าก็ก็แล้วแต่การใช้งานนะครับ ปุ่ม เอฟ จี เราก็มี ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะเป็น Puma Ultra Matte นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ตัวรองบวยเนาะ ครับ ใครอยากลองแบบมิโตมะนี่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีตรงไหนอีกเนาะ แล้วก็เป็นนี่ครับ Puma Puma Feature Pro ครับ นี่ ก็จะเป็น Puma ตัวรองท็อป สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตัวรองบวยครับ ตัว basic basic นี้ก็อยู่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าว่าสวยนะครับ เขาหลังๆก็ทำออกมาสวยเลยนะ พวกตัวเริ่มต้นเนี่ย เนี่ยครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท นี่เป็นตัวท็อปก็มีครับ ตัวนี้ปุ่ม เอช จี สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่ครับ Puma Feature Ultimate ครับ ตัวท็อปเลย ดูใกล้ๆหน่อย ตัวนี้ลดเหลือ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่าผมพาดูของเด็กด้วยลืมเลย วันนี้มีรองเท้าเด็กเข้านะครับ นี่ครับ รองเท้าของน้องๆไซส์สัก เท้าประมาณ ยี่สิบสาม เซนถึง ยี่สิบสี่จุดห้า เนี่ยครับ นี่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ของเด็ก นี่ครับ ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่อยากซื้อให้น้องก็สอบถามมาได้นะครับ ร้านเรามีนะครับ Phantom จี เอ็กซ์ นี่ครับ มีครับ รอบนี้ได้มาหลาย หลายโมเดลนะครับ ก็สอบถามได้ ร้านเราของแท้ทุกคู่นะครับ เชิฟนี่ Tempo สิบ ครับ ตัวนี้ของเด็กจะอยู่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่นะครับ ใครหาอยู่ ผมบอกเลยว่าในไทยหายากนะครับ ถ้าคุณอยากได้พวกนี้คุณต้อง เข้าห้างเลยนะครับ อ่า มีตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รวมส่ง Tempo เก้า นะครับ อือ วันผมพาไปดูโซน ดูไนกี้ตัวถูกด้วย นี่ครับ ฝากไนกี้ตัวประหยัดนะครับ ตัวนี้เป็น Superfly แปด Club นะครับ เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สำหรับคน ไม่อยากซื้อแพงนะครับ หรือว่าใครอยากลองออกกำลังกายเล่นฟุตบอลนะครับ มีสองสีนะครับ นี่ ถ้าใครไม่ชอบหุ้มข้อก็จะเป็นตัวนี้ครับ Mercurial Vapor ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่ากันนะครับ แถมให้ตัวจะเป็น นี่ครับ Phantom จี ที Club หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็น่าจะมานี้ครับ จริงๆก็มีอีกหลายโซนนะที่เรายังไม่ได้ไปดูกัน เดี๋ยวใครอยากดูแบบไหน อยากเน้นตัวไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม ลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ มันก็ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวต้อง ค่อยๆทยอยทำเป็น part ไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบสตั๊ดหรือชอบเตะบอลเนี่ยก็ฝากติดตามร้านเราไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ